สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันอีกแล้วนะคะ ดิฉันนะคะ อ้อยโฟยฮันนะคะ ในนามของ Oi Austria นะคะ สาวสกลสร้างฝันพารวยนะคะ เป็นแม่บ้านเมียฝรั่งนะคะ อยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ วันนี้นะคะ อ้อยก็จะมาใน 2 เทคนิคนะคะที่ทำให้ชีวิต 2 เทคนิคนั้นคืออะไร
เปลี่ยนนะคะ
1 คือ mind set ค่ะ mind set คืออะไรคือความคิดของเรานั่นเอง ในเรื่องของความคิดนะคะ อ้อยจะมีนิทานนะคะ มาเล่าให้ทุกๆคนฟังนะคะ นิทานมีอยู่ว่านะคะ การละครั้งหนึ่งนะคะ มีนะคะ ชายนะคะ ฉาบปูนนะคะทำงานนะคะ สร้างวิหารนะคะ สร้างกำแพงวัดนะคะ อยู่3คนนะคะ แล้วก็จะมีอยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็มีเด็กน้อยนะคะ หนุ่มน้อยเดินกลับมาจากโรงเรียนก็มาถามคุณตานะคะ ทั้ง3คนว่า เด็กน้อยก็มาถามคุณตาคนแรกว่า คุณตาคุณตา คุณตากำลังทำอะไรอยู่ คุณตาคนแรกก็ตอบว่า ไอ้หนู ไม่เห็นหรือ ฉันกำลังทำงานก่อสร้างนะคะ แล้วเด็กน้อยก็ยังไม่ได้คำตอบ แต่คุณตาก็หันหน้ากลับไปทำงานเหมือนเดิม เจ้าเด็กน้อยนะคะ หนุ่มน้อยก็เดินไปถามคุณตาคนที่สอง คุณตาคุณตา คุณตากำลังทำอะไรอยู่ คุณตาคนที่สองก็ตอบว่า ฉันกำลังทำงานนะคะ ก่อสร้าง แล้วก็สร้างกำแพงวัด นี่นะคะ เห็นไหมคะคำตอบนะคะ เจ้าหนุ่มก็ หนุ่มน้อยก็ยังไม่ได้คำตอบเหมือนเดิมนะคะ ก็เดินไปถามคุณตาคนที่สามนะคะ คนที่สามนะคะ ตอบว่านะคะ คุณตาคุณตากำลังทำอะไรอยู่ คนที่สามก็บอกว่า ตากำลังสร้างกำแพงวัด สร้างพระ วิหาร เพื่อให้ผู้คนมากราบไหว้ กำแพงแห่งนี้อยู่กับเราเป็นร้อยๆเป็นล้านปีนะคะ เจ้าหนู คนจะมากราบไหว้กำแพงแห่งนี้ นะคะ อันนี้เห็นถึง เขาเรียกว่า mind set ของคนทั้ง3กลุ่ม ทั้ง3คนที่ทำงานก่อสร้างฉาบปูนเหมือนกัน แต่ mind set ของเขาไม่เหมือนกัน นี่แหละค่ะคือ mind set นะคะ เราต้องคิดบวกนะคะ แล้วเราก็ต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำ อันนี้วิธีการคิดนะคะ ถ้าคุณคิดบวกได้ คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ เคล็ดลับที่2กันเลยนะคะ เคล็ดลับที่2ก็คือ skill set นะคะ skill set นะคะ skill set คืออะไรคะ skill set คือวิธีการทำนั่นเองนะคะ skill set ก็คือเวลาเราต้องการอะไรนะคะ เราบอกว่าเราอยากได้1แต่เราไปทำ2นะคะ เราก็ไม่ได้ผลลัพธ์อย่างนั้นนะคะ อ้อยก็จะมีนิทานเรื่องเล่าอยู่ นะคะ อยู่ว่านะคะ มีชายคนหนึ่งนะคะ มีคุณตานะคะ คนหนึ่งนะคะ เขาทำ กุญแจบ้านหายนะคะในระหว่างที่ พบค่ำนะคะคุณตาคนนี้นะคะมาทำกุญแจบ้านหายแล้วก็เข้าบ้านไม่ได้แล้วคุณตาก็เปิดไฟหานะคะนอกบ้านนะคะหาอยู่นะคะแล้วเพื่อนบ้านก็มาเจอนะคะแล้วก็สงสารคุณตานะคะก็ถามคุณตาว่าคุณตาครับคุณตากำลังหาอะไร คุณตาก็บอกว่า ตากำลังหากุญแจบ้านนะคะจะตาทำกุญแจบ้านหาย ทีนี้เพื่อนบ้านคนนั้นก็ช่วยกันหาใหญ่เลยนะคะสงสารคุณตานะคะก็ช่วยคุณตาหาใหญ่เลยนะคะหาอย่างไรก็หาไม่เจอจนเหนื่อยนะคะหอบแหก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 แต่ก็ยังไม่เจอนะคะคนที่สองมานะคะเพื่อนบ้านที่สองมานะคะก็ถามว่านี่พวกคุณกำลังทำอะไรกันเหรอ ช่วยคุณตาหากุญแจบ้านนะคะ คนที่สองก็มาช่วยคุณตาหากุญแจบ้านอีกนะคะ หายังไงก็หาไม่เจอนะคะมันก็เริ่มค่ำนะคะก็ยังหาไม่เจออีกนะคะทีนี้คนแรกก็ถามคุณตานะคะตัดสินใจถามคุณตาคุณตาครับคุณตาลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า คุณตาบอกไม่ ตาทำหายจริงๆนะคะ ทีนี้ก็หากันอีกรอบนะคะคนที่สามก็มาช่วยคุณตาหาเหมือนเดิมนะคะแต่ก็หาไม่เจอทีนี้หาอยู่นานหลายชั่วโมงก็บอกว่าคุณตาครับแล้วคุณตาทำหายที่ไหนล่ะครับตาก็เลยบอกโอ้ตาทำหายที่นู่นนะคะ ทีนี้เขาก็เลยถามว่าทำไมตามาหาตรงนี้ล่ะครับตาบอกว่าตรงนี้มันสว่างตรงนู้นมันมืดตาก็เลยไม่ไปหา นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับความสำเร็จถ้าคุณอยากได้อะไรนะคะ Skill set คุณต้องทำแบบนั้นนะคะความสำเร็จชอบความเร็วนะคะถ้าคุณเร็วแล้วก็สม่ำเสมอคุณก็จะพบ ผลลัพธ์ที่ดีวันนี้อ้อยฝากเรื่อง2เคล็ดลับนะคะวันนี้อ้อยนะคะสาวสกลสร้างฝันพารวยต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้า love กดแชร์นะคะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ติดตามอ้อยด้วยนะคะวันนี้จากไปก่อนค่ะบ๊ายบาย